Thoughts can keep you down, pushing deep until you drown, or they can keep you up strong, focused on the now. Uh, glass half full or has it been emptied out? Well, that's all up to you and your mind. Do you doubt anything, everything, not a thing. Make my thoughts work for me, manifest what I need, what I want, what I see. I could be anything, I attract all the things that I see. I believe I'll achieve as I breathe in and out again and again. I don't gotta sit and I plan and I found out that I can execute if I'm driven, if I listen, if I learn all the wisdom, read some books, something written, watch the best.
อ่าก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันนะครับ ผมก็มีกลุ่ม อาร์ วี มาแนะนำเพื่อนๆนะสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดีใหม่ๆ หรือว่ากำลังต้องการที่จะปล่อย ไอ ดีนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อขายในกลุ่มกันได้เลยนะ ในกลุ่ม อาร์ วี นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยให้บริการนะสำหรับใครที่แบบว่ากังวลเรื่องของการโดนโกงเนี่ยก็สามารถติดต่อไปผ่านกลางกับแอดมินกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเข้านะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าสามารถพิมพ์ชื่อกลุ่มกันได้เลยนะ อ่าไปรับชมเนื้อหากันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณทาโร่ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาเล่นเทพเจ้ามังกรหรือว่าเอ่อเพิงนินนะครับ มันชื่ออะไรนะตัวละครจริงๆมันชื่ออะไรวะเนี่ย อ่าเฮ้ย ชิบหายผมนึกชื่อไม่ออก <laughs> ชื่ออะไรวะ เอาเป็นว่าผมขอเรียกว่านักรบมังกรแล้วกันนะครับ ไม่ลืมชื่อจริงๆอะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นเลยนะ ตัวละครตัวนี้แล้วก็แบบไม่เจอคนเล่นเลยนะครับ ไม่ลืมชื่อได้ไงวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเคยเป็นตัวเมนผมนะ ผมแบบเล่นบ่อยมากๆนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยชอบมากนะ มันเก่งมากนะ แล้วก็หลังจากโดน nerf อะไรมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายไปจาก meta นานมากๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยกลับเข้ามาอีกเลยนะ ตัวละครตัวนี้นะครับ มีข้อดีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูข้อดีก่อนเนาะ ตัวละครตัวนี้นะครับ มี skill เคลียร์ creep ที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แต่แลกมากับความช้าในการใช้ skill มากๆครับ ulti ถือว่าเป็นข้อดีเนาะ ulti เนี่ยมันสามารถ เอ่อเล่นเป็น carry ได้เลยนะครับ แล้วก็ตีแบบปกติแรงมากๆ แต่ว่า มันก็ไม่เก่งมากอะเอาเอาโดยรวมว่ามันอ่อนแล้วกัน มันอ่อนแล้วกัน แต่ว่าผมอยากเล่นนะในตานี้นะครับ แล้วเราก็กด solo rank มาด้วยนะ แต่ผมมองว่าตานี้น่าจะพอเล่นได้นะครับ น่าจะพอเล่นได้ก็เลยหยิบมาเล่นนะ สถานการณ์ตอนนี้ทีมเราเสียไป ศูนย์สอง แล้วครับ ถือว่าเปิดเกมมาก็ถือว่าเป็นการเปิดเกมที่ไม่ค่อยดีนะ ฝั่งข้ามเนี่ยกำลังเปิดทางด้านของมังกรนะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเล่นกับคนนะ จังหวะนี้ว่าไงผมยิง skill ไปแต่ว่าไม่โดนใครนะครับชาร์จดอกนั้น ยังพยายามยิงอยู่นะ จริงๆตัวนี้มันก็แอบจะทำ damage ยากมากๆใน fight นะครับ คือถ้าเกิดไม่มี ulti แล้วปล่อย skill หนึ่งเนี่ย ผมบอกเลยว่าทำ damage ยากมากจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเกิด late game เนี่ย ตัวมันพอกด ulti มันตีธรรมดามันก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วจังหวะนี้โหผมเจ็บจัดๆนะ แล้วโอ้โหโดนอ้อยอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยเลย ว่าไงดีเพื่อนโอ้โหน่าจะไม่ได้โอ้จบเลยแบบนี้ อ่าตอนนี้นะครับก็สองต่อห้านะถือว่า อาจจะแย่นิดนึงนะครับ แต่เราต้องกลับมาได้ ต้องเชื่อมั่นเข้าไว้นะกับพลังของนักรบมังกรนะครับ ต้องเชื่อในตัวเขี้ยวกุดนะ แล้วเพื่อนถ่ายมาแบบนี้ผมกำลังเดินไปครับจังหวะนี้ยิง skill ไปกด ulti ครับช้า skill ไปแหมน่าเสียดายโดนดูครับจังหวะนี้ แล้ว carry เขาเดินมารับ skill ด้วยนะโอ้โหแต่ว่าผมเจ็บจะจับเหมือนกันครับ ก็
เหลือน้อยแล้ว
น่าจะต้องต้องรีเลยอ่ะอืม เพราะว่าผมเจ็บมากนะโดนเล่นนิดเดียวก็ตายแล้ว
โจมตี
ตอนนี้เราเสีย object ไปนะครับแล้วก็เพื่อนเรายังไม่ได้ตี dark เลยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
อ่าจังหวะนี้เพื่อนน่าจะเปิด dark นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเดินขึ้นมาเล่นกับเพื่อนนะ แล้วมีแก๊กเข้ามาเล่นนะครับผมก็เลยพยายามแบบช่วยๆนะ เกือบโดนลัดนะครับแล้วจังหวะนี้ว่าไงเพื่อนผมพยายามยิงอยู่แล้วก็เก็บ kill มาได้ก่อนครับพยายามยิงต่อเนื่องนะ อุ้ยอ้อยออกไปทางนู้นอุ้ยออกไปทางนู้น จะเสียงเหนื่อยอย่างเดียวเลย <laughs> จะเสียงเหนื่อยอย่างเดียวเลยนะ คือแบบว่าจังหวะมันๆเงี้ยก็ ลิ้นพันกันมากนิดนึงนะครับเดี๋ยวตรงกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตรงเอ้ยดึงไม่โดนนะน่า จ่อๆก็ดึงไม่โดนนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สถานการณ์ตอนนี้ครับ ผมว่าน่าจะยังพอได้อยู่นะเราแบบตามมาห้าต่อห้านะครับ มีมันม่วงมาช่วยเคลียร์ wave ก็ง่ายขึ้นนิดนึงครับ จริงๆมันทำเกมยากนะแต่ว่าไอ้ skill สองมันดีมากๆเลยนะครับ
โจมตี
แล้วก็เรียบร้อยนะ เก็บแกงมาได้ก่อนแล้วก็โอเคครับเก็บอ่า อ้อยมาได้อีกตัวนึงนะคุ้มมากๆแล้ว ผมเนี่ยพยายามเปิดมังกรนะแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยไปสนใจ buff ฟ้านะครับเกือบตายด้วยนะ คือ skill สองอ่ะของตัวนี้มันดีมากๆนะครับเพราะว่ามันใช้ได้สองครั้งแล้วก็มันเป็น skill ทำจังหวะที่ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญเลยเพราะว่ามันแบบกระจายออกนะครับแล้วก็แบบโดนเป็นวงกว้างด้วยอ่ะ เรียกได้ว่าแบบเดินมาโดนขัดโดนอะไรอย่างเงี้ยน่ารำคาญมาก อ้อยโหนมาครับ ไม่มีอะไรนะจังหวะเมื่อกี้ ตอนนี้สกอร์ผมสองหนึ่งสามนะครับถือว่าเอาจริงถึงตัวมันจะยากไปนิดแต่ผมก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับในตอนนี้ ตัวมันเก่งอยู่นะมันก็ไม่เชิงเก่งไม่เชิงอ่อนแหละแต่ว่าตัวผมมองว่าตัวมันอะไม่ค่อยเข้ากับ meta เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่นตัวนี้มันจะไม่มีตัวเซตเกมนะจะไม่มีตัวแบบว่าทำ damage ที่แบบหวังผลได้ครับ ตัวมันเนี่ยทำ damage ยากจ่าย damage ยากเนาะ ต้องรอมี ulti อย่างเดียวถึงจะจ่าย damage ได้นะครับตัวมันก็เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมนะ ผมมองว่าถ้าถ้า buff นะเอ้ย ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับ แล้วเนี่ยผมพยายามตีไปเรื่อยนะ ไอการปล่อย skill หนึ่งทิ้งไว้ตอนแปลงร่างแปลงร่างครับ ตอนใช้ ulti นะ พอเราวาง skill หนึ่งทิ้งไว้นะครับ มันจะ พอเวลา fight ใน fight มัน fight กันนัวๆไม่ทันสังเกตหรอกครับ มันยิงไปตูมเรียบร้อยนะ ถือว่าแรงอยู่นะ ตัว skill ulti ของมันนะครับ พอใช้ skill หนึ่งมันก็มันก็แบบว่ายืนชาร์จไว้ให้นะ ผมคิดว่าควรจะ buff ตรงนั้นแหละครับ buff ให้เวลาที่แบบอ่าอาจจะแปลงร่างได้นานขึ้น สามารถใช้ skill หนึ่งได้แบบสองทีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แต่นี่พอใช้ skill หนึ่งไปแล้วเนี่ยมันใช้ได้แค่รอบเดียวไงที่ปล่อยวางทิ้งไว้อ่ะ อืม มันก็เลยแบบ เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมมองว่าจริงๆอ่ะ อ่า buff ถ้าเกิด buff ให้ skill หนึ่งทิ้งไว้นะครับ damage จะ drop ลงนิดนึง แต่ว่าสามารถวาง skill หนึ่งทิ้งไว้ได้โดยที่ไม่ต้องแบบกด ulti เนี่ย แล้วแบบสามารถวางได้ตลอดนะครับ ผมมองว่าเออแบบนั้นน่าเล่นขึ้นเยอะเลย แล้วก็ตัวมันเนี่ยจริงๆก็เงื่อนไขในการทำ damage ยากอยู่แล้วนะ แล้วพอเป็นแบบต้องยืนนิ่งๆเนี่ยก็กลายเป็นเป้านิ่งอีกนะครับ
Super creep
แล้วลิเลียนะพยายามจะข่วนนะ หูโดนซูมตายเลยสวยจัด เอลสูตัวนี้ก็ แอบซูมแม่นเหมือนกันนะเนี่ย แล้ว fight นี้ว่าไงน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็น่าจะได้กันเท่านี้นะ ผมชาร์จ skill ไปครับ แล้วก็กด ulti เข้ามาใช้อีกรอบนึงนะ เนี่ยก็เป็นการชาร์จทิ้งไว้ได้นะครับ ข้อดีนี้น่าจะมีแค่นี้
อาร์ โอ อี
ต้อง buff ตรงนี้นะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
คือแบบ ตอนไม่แปลงร่างก็ควรที่จะแบบวาง skill หนึ่งทิ้งไว้ได้นะครับ แต่ damage อาจจะเบานิดนึง แต่ตอนแปลงร่างเนี่ยอาจจะเป็นการ boost damage นะครับ เอออะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะ มันไม่ควรที่แบบว่าแปลงร่างแล้วตีไวขึ้นอ่าตีเป็นเวทอะไรอย่างเงี้ย มัน เห็นแล้วเหนื่อยใจ ตัวมันดูแบบ เออ น่าจะมีลูกเล่นเยอะกว่านี้นะครับ แล้ว skill มันอ่ะค่อนข้างจะแตกต่างจากตัวละครตัวอื่นหลายตัวมากๆเนาะ มันไม่ใช่แบบ เออ ดูซ้ำๆกันไปหมดอะเดี๋ยวนี้ <laughs> นะตอนนี้เรากำลังเปิด dark ครับ ตีไปเรื่อยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่า ได้ dark มาแล้ว ได้ dark มาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอ fight ตามเพื่อนแล้วกัน แล้วเพื่อนเราเปิดแล้วครับ แล้วก็หายไปแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย เออเพื่อน โอ้โหลึกกันจัดเลยว่ะ ได้ไงวะน่ะ ผมว่าไฟนี้มั่วนะ เอ้า เดี๋ยวหายไปสามเลยเหรอ กันบ้านไงอะทีเนี้ย น่าจะกันได้อยู่นะ โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงๆ carry เขาก็เจ็บมากๆนะครับ เฮ้ยโดนด้วย ผมนึกว่าจะแบบยืนหลบผมนิดนึงนะ แต่ช้าโอ้โห แก๊กมีดูจบเลย
ของเราถูกโจม
โอ้โห แล้วโดนในสู่ซูมอีก โอ้โห จบเลยครับ เฮ้ย ไม่คิดว่าแก๊กจะมีดูนะ แย่จัดนะครับ อ่า ช้า skill บายเคลียร์ wave อืม ได้อยู่ ต้องพยายามกันป้อมตรงนี้ไว้นะครับ แล้วใครเขาเข้าไปในนั้นมานะ เฮ้ยใจโอ้โห ใจเย็นเพื่อน ตายดีแบบนั้น <laughs> เป็นแค่แท้งด้วย ไม่ได้เป็นอมตะ เออ เข้าไป เวอร์เกิน แล้วนะคอส โอ้โห เข้าไปทำไมวะนะ โอ้โห อะไรวะนะ เข้าไปซะลึกเลย แล้วเราเพิ่งแบบเพื่อนเราเพิ่งตุยไปนะ เข้าไปลึกจัด โอ้โห เพื่อน เพื่อนเข้าไปแบบมันไม่มีใครทันหรอก โอ้โห มาบอกผมว่าไม่รอขัดให้นะ ปี๊เลย คือถ้าดูในเกมเพื่อนๆก็น่าจะรู้เลยใช่ไหม อยู่ๆนาคอสก็พุ่งไปนู่นนะ ใครจะไปคิดว่านาคอสมันจะเข้า แล้วแบบเป็นแก๊กอะเพื่อนเข้าใจใช่ปะมีแก๊กอยู่ตรงนั้น แล้วแบบไปเข้าแก๊กเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ควรทำอะ ผมก็เลยงงว่าแบบเข้าไปทำไมก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าตัวเราเนี่ยจะต้องเดินตามไปนะ เพราะโดยปกติเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วนะครับ มันแบบควรรอ fight ได้แล้วนะ แต่ว่าแบบล้าง fight ไปทำ wave ไปอะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัว key สำคัญเขาอะอย่างอ้อยเนี่ยตายไปนะ แล้วก็ลิเลียนะครับ ตัวทำเกมหลักเนี่ยตายไป เออ ก็ไม่รู้ว่าเล่นทำไมนะ แล้วจังหวะนี้มาพ่นได้ครับ สวยมาก อ่าไม่เป็นไรนะ อย่าอย่าไปคิดมากครับ เราอยู่ในเกมของเราต่อไปนะ โซโล่มันก็แบบนี้แหละครับ มันแบบอีโก้มันเยอะนะ เดี๋ยวเขา dark อยู่ครับ อ่า ผมพยายามที่จะลัด dark ก่อนนะ พ่น dark ไปครับ แล้วก็เก็บ dark มาได้นะ คือมันสำคัญนะครับ dark เนี่ยมันทำให้เราเล่นต่อได้นะ แบบ set wave อะไรต่อได้นะครับ ก็เลยโฟกัสที่ dark ก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อเราเป็นเทนด้วยนะครับ มันก็กว่าจะตายเนาะ ก็มีคนมาเติมอย่างดีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สอง buff เลยนะ ก็ถือว่าคุ้ม แล้วเขาเข้ามาได้ครับ จังหวะนี้ผม flicker โยนะ แล้วก็พยายามยิงไปครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทน damage ไม่ไหวนะ แต่ว่ายีดินก็ยังเก็บยีน่าไปได้ครับ โดยรวมถือว่าไม่แย่ ถือว่า fight นี้ค่อนข้างคุ้มครับ แล้วก็ถือว่าเล่นกันได้ค่อนข้างดีนะ เพื่อนมารับได้ดี แล้วก็เทนเข้าไปไถได้สวยมากๆครับ ไปไล่ carry ออกนะ ทำให้แก๊กเนี่ยที่ไม่มี damage เนี่ยก็ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถลัด dark จากเราได้นะครับ ก็กลายเป็นว่าเราเก็บ dark ตัวนั้นไปได้นะ แล้วว่าไงจังหวะนี้ตรงกลางครับ เพื่อนเราโดนดึงนะ แล้วผมขัดให้ครับ พยายามตีอยู่นะ ตีไปตีไปครับ เรียบร้อย โอเคสวย โดนโป๊นิดนึงครับ เฮ้ยผมบอกวิธีนิดนึง อันเนี้ยอาจหลายคนอาจจะไม่รู้นะ เวลาที่แก๊กมันดูดมันจะมีหลอดหลอดวิ่งนะครับ ไอ้ตรงหลอดตรงนั้นอะถ้าเกิดแบบว่ามันยังมีอยู่อะมันจะการซีซีนะ ถ้ามันหมดปุ๊บ เราสามารถซีซีใส่มาแล้วก็ขัดมันได้นะครับ แปลว่ามันก็จะหลุดจากการ ulti ของมันไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถขัดได้นะครับสำหรับแก๊กนะ
ระวัง Dark Slayer
แต่จังหวะนาคอสอะที่ผมไม่ขัดเพราะว่าคือมันไม่ควรเข้านะครับ ก็เลยไม่ขัดนะ ไม่แบบไม่ได้เดินไปอะเออ แล้วไม่ได้มี skill เคลื่อนที่จะแบบเออรีบเคลื่อนที่ไปเพื่อเพื่อช่วยนะครับ ตัวผมมันแบบไม่ได้ช่วยง่ายขนาดนั้นนะ
ถอย
อืม โอเคเราได้ barrack ด้านบนมาครับ dark ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ ได้ dark ไอ้ได้ได้ป้อมด้านบนมาด้วยนะครับ barrack เนาะ แล้วผมพยายามเบบ buff แดงไปเลยนะครับ กด ulti ไปเลย ulti cooldown ค่อนข้างไวนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือเรียกได้ว่าแบบไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะ ulti อะใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วตอนนี้มา ช้าไปครับเรียบร้อย โอเคแล้วน่าจะได้แก๊กมาครับ แล้วตอนนี้ผมช่วยอ่า carry เราขัดนิดนึงทำให้ carry เรารอดเลยครับ อ่าแบบนี้เรียบร้อยไหม โอเคเราเก็บอ่าอ้อยมาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเทเราไปเล่นลึกจัดๆนะ ตอนนี้เหลือสองต่อสามครับ ดู fight เมื่อกี้เหมือนเราจะดีกว่านะ แต่กลายเป็นว่าเหลือสองต่อสามไปแบบดื้อๆเลยครับ โอ้แล้วผมมาโดนลิเลีย poke เรียบร้อย หายคู่เลย หายคู่เลยครับจังหวะนี้ อ่า น่าจะยังได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เหลือมูราดกับเทนะครับ คือเขาน่าจะตีไม่ได้นะ เพราะว่าน่าจะติดเทนะครับ แล้วก็มีมูราดเนี่ยคอยปาดฟรีด้วยนะ ก็ตอนนี้ผมเกิดมาทันแล้วนะครับ แล้ว โอ้ยีน่าลำไวมากครับ ไม่โดนเทนถ่ายมาด้วยนะ แล้วก็ออกไปได้ด้วยครับ ยีน่าตัวนี้เอาเยอะอยู่นะเนี่ย
โจมตี
แล้วเพื่อนเราพยายามไปที่กอสเลเยอร์ก่อนครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปล่อยดีนะ น่าจะมันอ่าคิดว่าตีไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ถอย
คือถ้าตีก็อาจจะโดนนาคอรัสได้นะ
ถอย
แล้วตรงกลางเพื่อนเราใส่แก้วเหรอเย็นเย็นนะ เคหลบสวยครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จริงๆ ตอนนี้เริ่มเป็นจุดชี้แล้วนะว่าถ้าเกิดใครพลาดเต็มๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเข้าสู่ช่วง late game แล้ว นี่ สิบแปด นาทีแล้วนะ เออเกมค่อนข้างนานแล้วก็ค่อนข้างจะตึงเลยครับ แต่ว่ายังไม่มีใครได้ God Slayer ตัวแรกไปนะ แล้วเทงเข้าไปลึกเกินปะเนี่ย เทนตานี้เล่นดีนะครับ แต่ว่าห้าวไปหน่อย ห้าวเยอะไปหน่อยนึงนะครับ แต่จริงๆก็ดูแล้วเล่นใช้ได้เลยนะ กล้าเปิดกล้าอะไรนะครับ ถ้าจับจังหวะดีๆเนี่ย จังหวะที่เทนเปิดเราน่าจะพลิกไฟได้นะ น่าจะมีโอกาสชนะจากการที่ต้องให้เทนเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปฉกฉวยโอกาสตรงนั้นเอานะ สวย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มูหลาดปาดอ่าปาดเอลสู่ไปค่อนข้างเจ็บเลยครับ ตอนนี้มีแก๊กเดินโซนๆอยู่นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นะคอยว่าไงเพื่อน โดนดึงบัฟแดงไปนะ เดี๋ยวมีตัวอยู่ในพุ่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคอสโอ้โห ช่วยได้ปะวะ เอ้ย ได้อยู่ นะคอสล่อมาครับ แล้วก็อ้อยเขาตกไปนะ แต่อ้อยเนี่ยยังออกไปได้นะครับ เนื่องจากยังมีเกิดแล้วก็มีดราก้อนแชนนะ แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ได้ยีน่ามา เฮ้ย ฟิกดึง ไอ้แก๊กตัวร้าย แล้วผมปล่อย skill ทิ้งไว้ครับ โอ้โห ผมโดนดูดว่ะ โอ้ ถ้ามีล้างนี่น่าจะเป็นช็อตสวยๆเลยนะครับ แต่ว่าโดนดูดไปก่อนนะ แต่สุดท้ายเนี่ย fight เนี้ยก็ถือว่ามา พลิกกันได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเก็บสี่เลยนะ คุ้มเฉยเลย
สวย
แต่ที่ดูแบบตอนแรกเนี่ยเหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีนาคอสตามเข้ามาเล่นอะไรเล่นสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเราได้เปรียบใน fight นี้ไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้คุม map บ้างนะ ตอนนี้ผมมีแข่งแล้วนะครับ อาจจะใช้ในการจุกได้นิดหน่อยนะ แอบในพุ่มเนียนๆไปก่อนนะครับ แล้วเขากรุ๊ปตรง อ่าไอขวาเยอะมากๆครับ แล้วเทนเข้าไปเล่นเนี่ย อย่างจังหวะนี้เทนค่อนข้างห้าวครับ แล้วเราก็มาเล่นกับเทนะ จังหวะนี้ผมปล่อย skill ไปนะครับ เหมือนเอลสูจะไม่เห็นนะ เรียบร้อยโดนเป่าไปนะ แล้วผมพยายามไล่ยิงแก๊กอยู่ครับ damage ค่อนข้างจะโอเคอยู่ <laughs> จริงๆก็แอบยิงเบาเหมือนกันนะ นี่ยิงคู่กับอีลีนด้วยนะครับ แต่ว่าเขาน่าจะมีการวงกันเวทนั่นแหละ ก็เลยแบบพอที่จะรับ damage จากเราได้นะ แบบนี้น่าจะจบได้นะครับ คิดว่าน่าจะจบได้นะ เฮ้ย ยีน่าพยายามแบบจะตัด wave นะครับ แล้วผม flick มาเล่นกับยีน่าเลย แล้วก็กิดยีน่ามาได้นะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ด หกสิบสี่นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ เรียกได้ว่าเล่นแบบดุดันจัดๆนะครับ แล้วอ้อยหวนเข้ามาแบบนี้รอดยากนะ โอเค เรียบร้อยครับ เราก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับ เอาจริงๆตัวละครตัวนี้นะครับ พูดถึงตอนนี้ผมก็ยังนึกชื่อไม่ออกเลย เดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อนว่าชื่ออะไรนะ ก็นักรบมังกรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาจริงๆไม่ต้องไปเล่นมันหรอก ตัวอื่นดีกว่านะ แต่ว่าก็เล่นของขำคลายเครียดได้นะครับ วิธีการเล่นก็ประมาณที่ผมได้เล่นนะ จริงๆก็เคยเป็นตัวเมนมาก่อนด้วยแหละ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วย แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะคลิปอะไรก็อย่าลืมมารับชมกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย